วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม พระพุทธเจ้าตอบปัญหาเทวดา สอง คำตอบของพ่อตอบประเด็นที่ว่า ความรักเสมอด้วยความรักตัวเองไม่มี ที่พระพุทธเจ้าตอบแบบนี้ ก็เพราะความรักตัวเองจะพาให้คนพยายามหาวิธี หรือหาหนทางแห่งการหลุดพ้นจากกองทุกข์ ทำให้คนเดินเข้าสู่มรรคมีองค์แปด เมื่อเดินเข้าไปแล้ว คนก็เกิดปัญญารู้เห็นตามความเป็นจริง คนจึงสถาปนาตัวเอง กลายไปเป็นต้นไม้ใหญ่ ที่สามารถให้ร่มเงาแก่ผู้อื่นได้ มีความหมายว่า คนจะเป็นที่พึ่งให้แก่ผู้อื่นได้นั่นเอง การรักตัวเองเป็นเรื่องที่ไม่ใช่ว่าจะทำได้ง่ายๆนะลูก ลูกต้องแยกแยะ การรักตัวเองที่เต็มไปด้วยความเห็นแก่ตัว ออกจากการรักตัวเองที่เต็มไปด้วยความเมตตาและเสียสละ ซึ่งการรักตัวเองแบบหลังนี้เกิดขึ้นได้บนรากฐานของปัญญา ที่มีอาการสัมมาทิฏฐิถือเป็นความยากอย่างยิ่ง ที่คนจะรักตัวเองสูงสุดเหนือกว่ารักสิ่งอื่นใด ลูกเองต้องพิจารณาคำตอบของพ่อให้ดีๆ เพราะพ่อเชื่อเหลือเกินว่า คำตอบของพ่อเนี่ย ตรงกับคำตอบของพระพุทธเจ้า แม้พ่อจะยังไม่รู้คำตอบของพระองค์ก็ตาม เรื่องพระพุทธเจ้าตอบปัญหาเทวดายังมีอีก พ่อขอบันทึกให้ลูกอ่านต่อก็แล้วกัน เทวดาทูลถามว่า อะไร เป็นดาบอันคมที่สุด อะไรเป็นยาพิษอันน่ากลัวที่สุด อะไรเป็นไฟร้ายแรงที่สุด อะไรเป็นราตรีที่มืดมิดที่สุด พระพุทธเจ้าตอบว่า วาจาที่กล่าวออกมาด้วยโทสะ เป็นดาบอันคมที่สุด ความโลภเป็นยาพิษที่น่ากลัวที่สุด ความโกรธเป็นไฟร้ายแรงที่สุด ความหลงเป็นราตรีที่มืดมิดที่สุด เทวดาทูลถามว่า ใครเป็นผู้ได้มากที่สุด ใครเป็นผู้เสื่อมมากที่สุด เกราะชนิดใดป้องกันภัยได้ดีที่สุด อะไรเป็นอาวุธที่ดีที่สุด พระพุทธเจ้าทรงตอบว่า บุคคลผู้ให้ของคนอื่น เป็นผู้ได้มากที่สุด บุคคลผู้รับจากผู้อื่นโดยมิได้ตอบแทนเป็นผู้เสื่อมมากที่สุด ขันติคือความอดทนเป็นเกราะป้องกันภัยอย่างดีที่สุด ปัญญาเป็นอาวุธที่ดีที่สุด เทวดาทูลถามว่า ใครเป็นโจรผู้ร้ายทำอันตรายให้มากที่สุด อะไรเป็นทรัพย์ที่มีค่ามากที่สุด ใครเป็นผู้สามารถที่สุด ในการนำบุคคลไปโดยอำนาจกิเลสอันยิ่งใหญ่ มิใช่แต่โลกนี้แม้ในโลกสวรรค์ด้วย อะไรเป็นขุมทรัพย์ที่ปลอดภัยที่สุด พระพุทธเจ้าทรงตอบว่า ความคิดร้ายเป็นโจรทำอันตรายให้มากที่สุด คุณธรรมความดีเป็นทรัพย์ที่มีค่ามากที่สุด วิญญาณสามารถนำบุคคลไปโดยอำนาจกิเลสอันยิ่งใหญ่ มิใช่แต่โลกนี้แม้ในโลกสวรรค์ด้วย อมตะธรรมเป็นขุมทรัพย์ที่ปลอดภัยที่สุด เทวดาทูลถามว่า อะไรเป็นสิ่งที่น่ารัก อะไรเป็นสิ่งที่น่าเกลียด อะไรเป็นความเจ็บปวดที่น่าหวาดเสียว อะไรเป็นความบันเทิงอย่างสูงสุด พระพุทธเจ้าทรงตอบว่า ความดีเป็นสิ่งที่น่ารัก ความชั่วเป็นสิ่งที่น่าเกลียด ความรู้สึกชั่วเป็นความเจ็บปวดที่น่าหวาดเสียว ความพ้นจากทุกข์เป็นความบันเทิงใจอย่างสูงสุด เทวดาทูลถามว่า อะไรเป็นเหตุแห่งความพินาศในโลก อะไรทำลายมิตรภาพ อะไรเป็นไข้ที่ร้ายแรงที่สุด ใครเป็นแพทย์ที่ดีที่สุด พระพุทธเจ้าทรงตอบว่า ความหลงไหลไม่รู้จริง เป็นเหตุแห่งความพินาศในโลกนี้ ความริษยาและความเห็นแก่ตัว ย่อมทำลายมิตรภาพ เวรเป็นไข้ร้ายแรงที่สุด พระพุทธเจ้าเป็นแพทย์ที่ดีที่สุด เทวดาทูลถามว่า บัดนี้ข้าพระองค์มีความสงสัยเหลืออยู่เพียงข้อเดียวเท่านั้น ขอพระองค์ทรงโปรดอธิบายให้แจ่มแจ้งด้วย อะไรที่ไฟไม่ไหม้ไม่เปียกน้ำ ลมไม่พัดให้กระจัดกระจาย แต่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงโลกนี้ทั้งโลกได้ พระพุทธเจ้าทรงตอบว่า ผลแห่งความดี ไฟ น้ำ ลม จะทำลายผลแห่งความดีนี้ไม่ได้ และผลแห่งความดีนี้จะเปลี่ยนแปลงโลกทั้งโลกใบนี้ได้